ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วิดีโอวันนี้นะคะมอสจะมาทำ What's in my bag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  นั่นเอง มาค่ะ เรามาล้วงลับตับหมกกันนะคะว่ากระเป๋าของชนีนางนี้เนี่ยพกอะไรกันบ้างนะคะ โอเค ก็ถ้าใครพร้อมแล้วไปชมกันเลยต้องเริ่มอย่างนี้ค่ะว่ามอสเนี่ยนะคะเป็นผู้หญิงที่แบบว่าห่างไกลความ perfect ไปแบบว่าหลายขุมนะคะ เพราะฉะนั้นในกระเป๋านะคะจะมีอุปกรณ์ช่วยชีวิตที่ทำให้เราดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นนะคะ หลายอย่างมากๆ พกหลายสิ่งหลายอย่างในกระเป๋านะคะ เป็นบ้าหอบฟางตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นกระเป๋าที่ practical แล้วก็มาใช้เนี่ยจะต้องเป็นอะไรที่แบบว่าใหญ่จุใจจัมโบ้นะคะ นี่แท้ใบนี้เลยนะคะ Tory Burch นั่นเองค่ะ สีเขียวอ๋อเก๋มากนะคะ หลายๆคนอาจจะกลัวว่าแบบเฮ้ยแกสีเขียวจะได้ใช่หรอ อ่ะคือเขามีให้เลือกหลายสีนะคะ แต่ว่ามอสเนี่ยเห็นสีเขียวแล้วแบบ ใบนี้เอาแอบรีวิวไปเบาๆเลยนะคะ คือ Tory Burch Gemini นะคะ Link Tote Bag นั่นเอง ใบใหญ่จุใจมาก ใหญ่มากๆนะคะ นี่คือแบบใหญ่คับจอจริงๆ ดูนะคะ แล้วเหมาะกับผู้หญิงแบบมอสตรงที่ว่ามันไม่ต้องแบบว่า put extra effort ในการดูแลเกินไปนะ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่สกปรกง่ายๆ แถมกันน้ำอีกนะคะ โอเค เมาเยอะแล้วค่ะ มาดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้าง หยิบขึ้นมาแบบว่ามั่วๆเลยแล้วกันนะ อันแรกเลยนะคะแท้ มอสเนี่ยเป็นบล็อกเกอร์ใช่ไหม ก็หลายๆอย่างก็ต้อง revolve around computer นะคะ อันนี้เป็น MacBook Air นะคะ อันนี้ที่เห็นเป็นเคสน่ารักน่ารักไม่ใช่เคสนะคะ เป็น skin สวยมากๆ เวลาเราแบบว่าไปนั่งทำงานตามร้าน coffee shop เราก็จะแบบ สวยพอเอาคอมออกไปนะคะ ก็จะเห็นว่าข้างในเนี่ยเป็นพื้นที่กระเป๋าใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็มีช่องเล็กๆอยู่ตรงนี้ เรามาดูกันที่ ช่องเล็กๆดีกว่านะว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ มือถือของมอส อันเคสอันเนี้ยซื้อเมืองไทยประมาณแบบ200 แต่ไปเจอเกาหลี ขายแพงกว่า เราก็แบบมีความภูมิใจที่เราแบบว่าซื้อมานะคะ ในราคาที่ถูก บัตร The Face Final Walk นะคะ ไปดูมา มีตัวบล็อกไขมันนะคะ เวลากินของหนักๆก็ทานอันนี้ก่อน Real มากเลยอ่ะ อันต่อไป อันนี้ Real กว่าค่ะ เป็นใบดูดวงของวอนะคะ เดี๋ยวจะอ่านเท่าที่อ่านให้ฟังได้เนาะ โอเค มอสนะคะ ห้ามทำงานในห้องนอนนะคะ ก็ซึ่งโชคดีมากเพราะว่ามอสฟิล์มในห้องแต่งตัว เพื่อนนะคะ ปีนี้ใครขาวท้วมจะเป็นมิตรนะคะ แล้วก็จะแบบว่าเหมือนแบบว่าเอาสิ่งดีๆมาให้ทั้งงานเรื่องงานแล้วก็เรื่องเงิน ปีนี้ห้ามไปงานศพถึงตรุษจีน ก็มีดวงซื้อบ้านซื้อรถ ว้ายสาธุค่ะสมพรปาก ตายแล้วเขินจังเลยอ่ะ มูเตรูว่าอ่ะ อันนี้อะไรถุง H&M นะคะ อันนี้เพิ่งไปช้อปปิ้งมาวันก่อน choker สีชมพู น่ารักดี Hair piece นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นผมจริงด้วยนะคะอ่ะผมจริงก็จะดีกว่าตรงที่มันสามารถโดนความร้อน แล้วก็คือดัดได้เหมือนผมของตัวเองเลยนะคะ power bank นะคะตัวต่อไป อันนี้ Real มากนะคะ หมอเนี่ยเป็นคนผมหยักศกนะคะ ก็เลยแบบว่าพกอันนี้ไว้ก็อุ่นใจนะคะ เป็นเครื่องหนีบผมแบบว่าไซส์มินินะคะ ก็ไว้หนีบฟูอันต่อไปนะคะ เป็นถุงรองเท้านั่นเองนะคะ คือหมอเนี่ยเป็นคนที่ไม่สามารถใช้ชีวิตบนส้นสูงได้เลยค่ะทุกคน แต่ว่าเวลาไปอีเวนต์มันก็จำเป็นที่เราจะต้องดูดีบนส้นสูงนิดนึงนะคะ แม้ภายนอกมันจะเป็นแบบ อือหือ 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 ก็ตามนะคะ แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยเจ็บเท้ามากๆนะคะ เดินออกจากอีเวนต์เนี่ยสิ่งแรกที่ต้องทำเลยนะคะ ก็คือเปลี่ยนรองเท้านั่นเองนะคะ ก็จะมีรองเท้าพกไว้ตลอดเวลานะคะ ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วแต่อ่ะอย่างเช่นตอนนี้คือคู่นี้นะคะทะเดจาก Staccato นะคะ หาซื้อได้ที่เซ็นทรัลเลยนะคะ หน้าตาเหมือนจะใส่ไม่สบายแต่ว่าใส่สบายมากนะคะ love ตัวต่อไปนะคะ อันนี้เลยนะคะเป็นสมุด schedule ของมอสเองนะคะ ก็อันนี้เป็นเล่มแรกเลยที่ใช้ต่อเนื่องหลายเดือนแล้วนะคะ ปกติมอสจะเป็นแบบว่าซื้อมาแล้วก็แบบจด 7 วันแรกนะคะ มอสรู้ว่าหลายๆคนก็เป็นเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอ่ะไม่ได้แล้วตอนนี้แบบชีวิตมันเริ่มแบบยุ่งวุ่นวายเกินไปนะคะ มอสก็ต้องจดบันทึกว่างว่าแบบเดือนนี้นะคะ ต้องมีอะไรแบบว่าต้องทำบ้างนะคะ to do list ต่างๆ อะไรอย่างนี้ อันนี้เป็นของขวัญจากคุณภูตะวันด้วยนะคะ ขอบคุณคุณแฟนมากเลยที่ซื้อให้นะคะ แล้วเหมือนแบบรู้ใจนะคะว่าเพราะอันนี้เนี่ยเป็นสัญชาติไทยนะทำให้ข้างหลังเป็น map รถไฟฟ้าของประเทศไทย ปกติถ้ามอซื้อเองนะมันจะเป็นแบบว่าลายน่ารักกระจุกกระจิกของญี่ปุ่น แล้วก็จะแบบเฮ้ย map ญี่ปุ่นอยู่ ให้ดูปากกา cutie มากๆเลยนะคะ กับอีกอันนึงที่ต้องพกไว้2อัน เพราะว่าอันนี้เนี่ย หัวเอาไว้ ตก หัวมันเอาไว้แบบวาด iPhone ได้นะคะเผื่อบางวันแบบว่าอยากวาดรูปบนมือถือ แล้วก็แบบเอาไว้ทำวิดีโอทำอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สะดวกดีไม่ต้องใช้เมาส์ปากกานั่นเองเนาะ วันต่อไปนะคะ เป็นแว่นอันนี้ซื้อที่เกาหลีนะ เป็นแว่นเล่นๆ5 4 3 2ทะดันทะดา เฮ้ย แว่นยูนิคอร์นแก มีเขาด้วยเว้ย มาดูกระเป๋าตังกันบ้างนะคะ มี2ใบ อันแรกก็คือตัวนี้คือ Balenciaga นะคะ กระเป๋าตังในน้ำนะคะ นี่คือกระเป๋าที่ใช้จริง จากสำเพ็งอายุคือเศร้ามากนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันสะดวกกว่านะคะ ข้างในมีคอนแทคเลนส์รายวันนะคะ เผื่อลืมอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีบัตรประชาชนก็มีเงินอยู่อีกนะคะ ข้างในมียางมัดผมนะคะ น่ารักมากๆ อันนี้จากเอเซ่นะคะ มาดูกระเป๋าเครื่องสำอางกันบ้างดีกว่านะคะตัวนี้นะคะซื้อมาจากเกาหลีเนาะอย่างแรกเลยน้ำหอมนะคะ ก็ใกล้หมดแล้ว แล้วก็ blush on นะคะ อันนี้เป็น Benefit Dallas นะคะ ก็ชอบสีอยู่แล้วนะคะ ใช้จนบุ๋มขนาดนี้แล้ว แล้วก็มันมีแปรงในตัว แล้วก็คือไม่ต้องพกแยกไง ครีมทามือโปเกมอนอยู่ด้วยนะคะ ก็เก๋ๆ แป้งนะคะ ตัวนี้จาก Laneige นะคะ เก๋ตรงที่ว่ามันเป็นแปรงในตัวอย่างนี้ แล้วแป้งมันอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าแป้งเนี่ยไม่ได้แบบว่าทาแล้วดูแบบว่า อุ๊ย หนาเป็นแป้งมาก เพราะเนื้อเขาบางเบาสุดๆไปเลย ก็แบบ touch up ได้สวยๆ ลิปสติกนะคะ มี 3 อันมาเริ่มที่อันที่น่ารักมากๆกันก่อนนะคะ อันนี้นะคะจาก Etude นะคะ กรอบน่ารักมากๆแบบเอาใจไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุ่มชื้นชุ่มชื้น เติมสีสันระหว่างวันด้วยแบบว่าสีส้มๆนิดนึงนะคะ ให้หน้าดูแบบว่า สดใสขึ้นมา Basic Nude ของมอสนะคะ จาก Lime Crime สี Bleaches นะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็น เผื่อแบบว่าปากแห้งมากๆแล้วนะคะ ก็จะเป็นนูดจาก Givenchy นะคะ อย่างสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือกล้องถ่ายรูปของมอสนั่นเองค่ะ อันนี้คือ Sony A5001 นะคะ ก็เป็นกล้องเซลฟี่เนาะ ก็สามารถ flip จอขึ้นมาถ่ายได้อาจ้าอย่างนี้นะคะ แล้วก็สมบุกสมบันมาก ทนไม้ทนมือมากนะคะ ตกพื้นไปแล้วกว่า 100 รอบนะคะ ก็ยัง survive มาถึงทุกวันนี้นะคะ แต่ว่าน้องเขาใกล้ปลดประจำการเต็มทีแล้วนะคะ รักน้อง เย้ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับ What's in my bag ของมอสค่ะ บอกแล้วใช่ไหมคะว่าแบกของเยอะมากจริงๆ ไม่เข้าใจว่าจะแบกอะไรเยอะขนาดนั้นนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้มอสด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวมอสจะมาอัปเดตให้ฟังอีกนะคะว่า เฮ้ย What's in my bag อัปเดตเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวก่อนแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ปอลอลุคนี้มี tutorial นะคะ อย่าลืมติดตามชมกันด้วยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ